บอก
ได้
ใช่เราเป็นทีมเดียวกัน สวัสดีค่ะน้องๆ สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆด้วย คนดู
สวัสดีครับวัยรุ่น
อ่าอันนี้พี่ซันเดย์นะคะ อันนี้น้องเจสันค่ะ แล้วก็
และเก็บเก็บไงอ่ะ
แล้วก็แม่สุค่ะ
ก็
มาน้องๆ
อ๋อ
เราจะมาทำการขุดหลุมหลบหนีจากอะไรนะ
คุณสุข
จากตำรวจ
เออ
ตำรวจ
เสเพ่ง
เราหลบเออ หลบหนีจากคุกใช่ไหมจะเป็นหลบหนีจากคุกใช่ไหม
ตำรวจสมเพงนะครับ แลกเปลี่ยนอาหารกับมาสเตอร์ใช่
เหมือนพี่ปิมเล่นเลย อะไรอ่ะ
ได้ เก็บเก็บเอานะลูกเก็บอันนี้ไปแลกเอาทิชชู่
ปิมคุงครับผมชอบมากเลย
อ๋อมึงทอทิ้งก็กูไป
ไปกินข้าวกันไปกินข้าวกัน
อ่า ไปรับอาหารเที่ยงกันนะคะน้องๆ
ไหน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 
เดินตามมาเลยค่ะ
ฮอทดอกอร่อยแน่
อ๋อให้ อันนี้ให้มาขายนะคะน้องๆโอเ
ผมจะก้มเก็บสบู่อี อี
ไม่มี
ค
อี
ไม่มีไม่มีมันไม่มีสบู่
มาเอาอาหารค่ะ นี่ได้อาหารมาแล้วนะคะ
เตมิน่า
แล้วก็เก็บอาหารไปก่อน
มอมึงทอทิ้งก็กูไปแล้วก็ใจก็ใจใจก็
ล่ะเขาตอนนี้เขาแม่เขาสอนแม่อยู่เลยอ่ะ
มันก็สอน
อ่า
แบบนี้อ่ะ
วางวางยังไงอ่ะ
โอเคซื้ออาหารนะคะน้องๆ
ก็วาง วางไม่ได้
ซื้ออาหารให้เยอะได้เท่าที่สุดเลยนะคะ
คือแล้วเราไปขายกับไอ้พวกนั้นอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาไปไหมว้าว
โอเค ไปขายลูกเขาไปขายก่อน แล้วก็อย่าลืมปิดประตูทุกครั้งนะลูกตอนกลางคืนนะ
ตอนที่เออ
รีบไปขายก่อน มัน มันจะ
ไม่มีใครมาแล้ว
มันจะปิดมันจะหมดเวลาแล้วลูก
ขายตรงไหนอ่ะ
ไอ
เปิดประตูแล้วนี่มันจะมีคนขาย
เออ ห้องนั้นจะเป็นห้องขายประจำ
มันไม่มีเวลาบอกเลยนะ
เวลา ก็คือที่เขานับอยู่ไงไงลูก
ข้างบน
อันนั้นแหละ มันจะ ก็คือต้อง มันจะ
พี่ต้องไปแลกเปลี่ยนอาหารกับคนบ้าก่อน
รีบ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 เก็บเลยนะลูก เดี๋ยวแม่จะขุดไว้ให้
พี่เข้าเข้ามาในห้อง
เข้าเร็ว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 
พี่เข้ามา เข้า
บอมึง
ปิดเลย
ปิดประตูปิดประตู
ไปดิว
อ๋อไม่ปิดไม่ปิดอ่ะ
ก็ปิดอยู่เนี่ย
อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้ไม่เป็นไร ลงไปเลยเลย ลงไปเลยเลย
พี่พี่
ลงไปลงไปลงไปข้างล่างแม่จะปิด
ปิดปิดเลยเดี๋ยวพี่อยู่ข้างล่างอีไฮเฮไอเฮ
เดี๋ยวแม่จะไปขุดนะถ้างั้น
ผมไปขายของก่อนนะกระดิบกระดิบไปกระดิบกระดิบไปกระดิบกระดิบไป
อย่านะมันจะโดนนะลูกมันจะตายนะ
กระดิบกระดิบไป กระดิบกระดิบไป
กินอาหารก่อนนะคะน้องๆ เดี๋ยวพี่จะขุดหลุมไว้รอเด็กๆมาเก็บของได้เลยนะ
มอมึงทอดิ้งก็กูไป
นี่ อันนี้คือเราเลือกเอาเป็นระดับ มันจะมีง่าย แล้วก็มีปานกลางแล้วก็จะมียากนะคะ
ปานกลางแล้วก็ยากแต่เราเลือกปานกลาง
เราเลือกปานกลางนะคะน้องๆ
เพราะ อี พี แรกเราเลือกง่ายครับ
เราเลือกอีพีแรกคือง่ายก็คือเราผ่านไปแล้วนะคะ ตอนนี้จะเป็นปานกลางนะคะ ถ้าเราผ่านระดับปานกลางไปแล้วเราก็จะไปอยู่ที่
ยามมาแล้วยามมาแล้ว
ยา
ยากนะคะ
กนะครับ
เฮ้ยใครปิดอ่ะ
น้องๆ เปิดได้แล้วลูกระวัง
ยามมาแล้วอ่ะ
แต่อย่าพึ่ง
ปิดประตูด้วยนะ อย่าเปิดประตู
แต่มันไม่เห็นใช่ไหมถ้าเราอยู่ใต้พรม
ใช่ค่ะ
อ้าวก็ขุดเรื่อยๆดิ
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ใช่ แล้วก็ขุดได้เลยตลอดแต่ว่ากระเป๋าเราจะเต็ม
กี่บาทวะ ยี่สิบห้าเหรอตำรวจจะมาแล้วตอนเช้าแล้วออกจากออกจากห้องเพื่อนเลย
เช้าแล้วรีบไปขายของค่ะ
ไอ้นอม กุญแจไหนกุญแจสองร้อย
มันก็จะวุ่นวายหน่อยนะคะน้องๆนี่
ทิชชู่นะคะไปเอาดิ อืมรู้ใครก็ไม่รู้อืม
มองน้อยก็ถูไหมเธอเข้าใจแต่ฉันเข้าใจแต่สลาย
ขุดด้วยกันได้เพราะว่ามันเราก็รอดด้วยกันอยู่ดี ยิ่งลึกยิ่งได้ของดีนะคะน้องๆ
จะขุดตรงไหนก็แล้วแต่นะครับว่าคุณจะขุดตรงไหน
โอเค
วัวได้รองเท้าหายาก
น้องๆอยู่ไหนอะน้องๆอยู่ไหนไม่ลงมานี่อะลูก
โอ้ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เอ้า ขุดคนละที่เลย เอาเจสัน
กี่บาท
เธอไม่มาขุดด้วยกันนี่
โอ๊ยจะขุดตรงไหนก็แล้วแต่ของคุณเนี่ย
มันจะได้ไอผ่านไวๆไง เอาละค่ะน้องๆ
ดูกี่ดู
พี่เต็มละ พี่จะไปขายก่อน
อาหารอยู่ไหนอ่ะ
เอาไปเลยไปกินข้าวกัน
ไปกินข้าวเจสันซันเดย์
หมูมึง
แอปเปิ้ลเหรอ
นี
โดน
เอามาสิ
่
โลไป เอาเท่านี้เลยได้ได้ได้ที่จะ
พี่ซันเดย์อย่าลืมซื้ออาหารไว้นะ เพราะว่ามันหมดไวมาก
แอปอากาย่างหกสิบโอเคซื้อมา
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
มะละกอมะละกอมะละกอ
ไม่ต้องพูด
นี่คนขายเขาไปกินข้าวเราก็จะต้องรีบไปขุดต่อนะคะน้องๆ
กูด ขุดกันก็
เราเราเราขุดทั้งแผงเลย
นี่
ขุดให้หมดไปเลย
โอ้ย
ลูกอยู่ไหนแม่ไม่เห็นลูกเลย
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เอ้าทำไมอยู่คนละที่เลยดูสิ เธอไปขุดหลุมไหนกันเด็กๆ แม่อ๋อคนละหลุมเลย
ขุดแล้ว
เออขุดไปเลยขุดให้ทั่วถึง
โอ๊ยฉันหล่น
จะขุดตรงไหนก็ขุดสิ
เดี๋ยวแม่ไปซื้ออาหารมาไว้นะคะ
ผมขึ้นไม่ได
พี่ซันเดย์มีทิชชู่กี่อัน
้ มีสิบเจ็ด
ผมมีสิบเอ็ดแล้วก็ขายไปอีกจนได้ยี่สิบเอ็ด
พี่ซันเดย์ อันนี้ อ๋อ ต้อง ต้องมีทิชชู่ยี่สิบนะคะ ถึงจะซื้อ เอ่อ
ผมมียี่สิบพอดีเอามา
กระเป๋าได้นะคะน้องๆ
นายกระเป๋าแล้ว
เดี๋ยวพี่ขอซื้อไก่ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไป
แม่รีบๆมา
ปิดประตูเลยลูก ปิดประตูเลย
บาย
เอาละค่ะได้เวลา
ปิดพรมปิดพรม
ได้เวลามาขุดต่อนะคะ
พี่ลงลงเร็ว พี่ เขาจะบอกว่าเอ๊ะทำไมห้องนี้มันหายไปไหนหมดวะ
อาหารเราก็ค่อนข้างเยอะแล้ว
มันไม่สงสัยเหรอ
ไม่
พี่จะรีบๆขุดเพื่อไปแลกทิชชู่ให้มันได้ยี่สิบนะคะ
ไม่ไม่
เพื่อจะได้กระเป๋า
ไม่สวัสดีผมผมอยู่เหมือนกัน
ใหญ่ขึ้น
เฮ้ยทำไมผมได้พวกแบบไม่รู้ตัว
ใช่ ถ้าก็เปลี่ยนให้เราใหม่นะลูกอัพ
ใช่
อัปเดตตาม ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอัปเดตตามอะไร
หมอมึงนาย
เราจะได้พวกใหม่ไปเรื่อยๆนะ
ไง
ผมยังไม่ได้เลย
คะ
เปิดดีอาหารหมดไอ้แก่
อะไร
หมอมึงมัน
กำลัง
มาขุดด้วยกันเราก็จะได้ ผ่านไวๆนะน้องๆ
เอาอยู่ดีผมก็ขึ้นมา
ก็พี่กดพื้นผิว
พื้นผิวคือแล้วผมจะเปิดเปิดมือคืออะไร
พื้นผิวก็คือ
อย่าพึ่ง เอ้ยเปิดตรงนี้เลยพี่แล้วก็รีบๆลงไปลงไปพี่
ข้างบน
อะไรอาหารหมด
เอา
อย่าเผลอ รอตรงนั้นแหละลูก เดี๋ยวรอตรงนั้นแหละก็เช้าแล้ว
พี่พี่ปิดปิดปิด ปิด
ว้าว
เดี๋ยวก็เช้าแล้วแป๊บเดียว
เฮ้ย
อุ๊ย ก้อนหิน
ปิดเลยพี่อย่าเพิ่งเปิดยามา
กระ กระสอบเต็มแล้วนะคะ
อะไรผมวาร์ปขึ้นมา
นี่อาหารเราก็จะหมดแล้วนะคะน้องๆ ขุดต่อไปจนกว่าจะเช
มอมึงน้อย้
สวัสดี
า
เงา อะไร
เปิดออกไปได้เลย
โซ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 เอ้ย
อึ๊บอึ๊บ โอเค
โอ้
ไปค่ะ ทำการไปขายของก่อนอันดับแรก
เอ้ย อะไรอะอาหารอยู่ไหนอะ
ไปหาเอา
โรงอาหารค่ะ แล้วก็หนูไปซื้อเอา
ไปนั่งรอ
มันไม่มีตัวขายอาหารอ่ะ
ไปนั่งรอก่อน
มีไปดูมันจะสลับคุกมันจะสลับห้อง มันจะสลับห้อง
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
นั่งรอ
นี่มันจะสลับห้องไปเรื่อยๆ
พี่เขายังไม่ถึงเออตอนบ่าย
นี่มีกระเป๋ากระเป๋าอยู่ไหน
ไม่ใช่ถึงตอนตอนเที่ยง
นี่นะคะน้องๆเดี๋ยวพี่ซื้อกระเป๋าก่อนเลยนะคะ
ทำไมผมไม่เจออาหาร
นี
นั่งรออาหารอยู่เนี่ยเราจนกว่า
่
เจอแต่คีย์การ์ดแล้ว
จะถึง
อาหารอยู่ห้องนี้ค่ะเร็วๆ
อาหารอ่ะ
นี่นี่อยู่ห้องนี้พี่ซันเดย์
กี่บาทอ่ะ
สามสามทิชชู่
โอเค
แม่ซื้อได้อันหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปรับอาหารเที่ยงกัน
โอ้ปิดดิปิดเลย มอมึงดอทิ้งดอกูไป
นั่งรอก่อนนั่งรอยังไม่ถึง
พอเขาเสียน้ำตาใจแตกสลายมอมึง
อีกไม่นานอีกไม่นานหนึ่งวิ โอเค
ขอหน่อยนะ
มันจะมอ
คือแม่จะต้องรีบไปขุดต่อ
โกกาโก้นะโก้
อีข้ออะไร
คือแม่จะต้องรีบไปขุดต่อเพื่อเอามาขายในรอบบ่ายนะคะ
มอมึงดอ ดอ
ต้องรีบทำเวลาค่ะน้องๆ
ไป พอเขาเสียน้ำตาใจแตกสลา
ต้องรีบไปเก็บของนะคะ
ย
เพื่อมาขาย
ไอ้หนุ่มขอไก่ย่างหน่อย
มอมึง ไปแฟนใจ
นี่ขุดขุดขุดค่ะ เดี๋ยวรีบไปขายตอนรอบบ่าย
เข้าเข้าหลุมหมดแล้วใช่ไหม อ่ะต้องปิดพรมแล้ว
ไม่ไปขุดคนละหลุมสิ
ขุดด้วยกันนั่นแหละลูก
ผมจะขุดทะลุทุกอันนะ ผมจะขุดให้มันเป็นโพรงอ่ะ
ได้หมดอุ้ย
ไม่ได้ขุดลงไปอ่ะ
บ่ายแล้วนะคะ บ่ายแล้วนะคะ
ตอนบ่ายนะครับ
อึบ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 ต้องรีบเก็บ
อาหารหมดไวจังวะ
เราก็ต้องเอาเราก็ไปซื้อมา
ไม่ใช่อาหารมันคือพลังงาน
เราซื้อมาได้เยอะๆเลยลูก ถ้าเราซื้อของ ถ้าเราซื้อได้เยอะเราก็จะไม่มีปัญหา
ต้องอยู่ตรงนี้นะพี่
กระเป๋าเต็มแล้วอ่ะ ไอ้เยสามอยากขุดลงไปลึกดี
เป๋าเต็มก็ต้อง ต้องรีบไปขายลูกก่อนที่มันจะมืด
มอง
ต้องรีบไปขาย
ไม่ทันแล้วอ่ะ
เอ้า
แม่เปิดเปิดเปิดแม่
ไม่ทันแล้ว
อุ้ยฉันเปิดแล้วแกมาปิดทำไมเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
แม่แม่มาเข้าตรงท่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับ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 
ผมปิดเลย
แม่
ปิดเลยปิดเลยปิดเลยลูกปิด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 
ปิดประตู
เฮ้ย
ผมเข้าไปในท่อเพื่อ เฮ้ย เสียงแบบนี้ประจำ
จะเข้าไปบ้าน
ตอนพี่เล่นครั้งตอนแม่เล่นครั้งแรกใช่ไหม แม่ไปอยู่ในห้องคนอื่นแม่เข้าผิดห้อง
ถูก
กะ
แต่ก็ไม่เป็นไร
มาไม่ไม่ไม่มืออะ
ไม่ให้เขาเห็นไง
มอมึงโด
นี่นะคะน้องๆเก็บเก็บ
บ้าวขอขายหน่อย
เราต้องเสียน้ำตาต่อ
เออสิบสอง
พลังงานเราหมดแล้ว
ใจแตกสลายมอมึง
เอ้ยเอา
ก็จะมอมัน
โอเค ขุด อุ้ย มีหลุมไปได้อีก
อุ้ยยายสายไม่ทางไหนอะทำไมไม่เจอกัน
เจอท่อไปท่อ
ผมก็ไปท่อทำไมไม่เจอกัน
อยู่ท่อท่อท่อมันเยอะ
คนละท่อ
คนละทางหรือเปล่า
คนละท่อพี่
ท่อมีหลายที่
ผม
อะไร ตัวผิดกฎหมายไม่เอา
มอมึงโดลิงว่าหัวไป
เฮ้ยเจสันระวังนะ
ไม่เจอทางอยู่ไหน
ขายอะไรกระเป๋าแบตไม่เอา
อยู่ในห้องน้ำตอนเนี้ย
ตอนนี้พี่อยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะน้อง
มอมึงอะดอเรียด
ไอ้นมขาย
ๆอาหารจะหมดอีกแล้วเรา
อกูไป
ไอ้ยิงขายอะไรที่
ยังไม่มีเราไม่ได้ซื้อ
ตัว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 
ขุดเหรอ
อาหาร
แตกสลาย
เช้าแล้วค่ะ
ไป
ไปขายไอ้นี่กัน เปิดประตูไว้เลยลูก
เปิดประตูทุกห้องไว้เลยตรงนี้
เปิดห้องเขาเหรอ
เปิดให้หมดเลย
นี
โอ้ยมีระเบิด่ ด้วยซื้อมาเลยโอ้โห
ได้สิบหกนะคะเดี๋ยวซื้อ
ใจใช้ใจ
เดี๋ยวขอซื้ออาหารก่อนนะคะ
เฮ้ยทำไมนี่มันขายพวกวะ
เดี๋ยวซื้ออาหาร
ไอ้คนไหนขายอาหารมีระเบิดด้วย
อาหารอาหารอุ๊ย นี่ระเบิดไดนาโม
อุดกระต้นละอัดก็เลย
ได้ละไหม
อ่ะเขาเรียกอะไรกันแน่
ได้ละไหม
ต้นละ
เดี๋ยวขอซื้ออาหารตุนไว้ก่อนนะคะ จะได้มีพลังงานในการขุดยาวๆเลยค่ะน้องๆ
ผม
โอเค
พี่พี่อยู่แถวนี้ไม่ได้อยู่แถวนู้น
น้องๆคนดูถ้าชอบก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกพี่ด้วยนะคะ ขอบคุณขอบใจน้องๆทุกคนที่น่ารักมากๆเลยค่ะ
ผมรู้นะครับว่าบางคนก็พูดด่าเรานะครับเพราะว่าผมเคยทำ
ใครจะพูดด่ามึงไว้แก่
มารับอาหารกลางวันนะค
รอมันรอ
น่าเป็นพิซซ่านะ
ะ
รอ
ครับอร่อยมากเลย
ไป
อ่ะได้มาแล้วนะคะ เป็นพิซซ่า
รู้จังว่าอาหารคุ
โอ้ยใครปิดประตูใส่ฉันนี่
เอ้าผมหยิบได้สองอันอ่ะ
เอ้า
พี่พี่มีอาหารอยู่แล้วใช่ไหม
ขายพวก ขายพวกฉันมีแล้วจ้า
รอรอไป
ไปค่ะ ใครเข้าสุดท้ายก็ปิดประตูให้ด้วยนะลูก
ไปสันดีเนาะ เดี๋ยวพี่ปิดประตูยังปิดพรมด้วย
ยังยังยังไม่เปิด
ปิดประตู
มันเป็นตอนบ่ายไม่เป็นไรหรอกลูก
ตอนบ่ายนั่นล่ะ
โอเค จะรีบขุดแล้วก็รีบไปขายกันนะคะน้องๆ
เรามีระเบิดนะครับ
อันนี้มันเป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้วนะ
ระเบิดขายเท่าไหร่นะระเบิด
สิบสอง
โอเค โอ้โห อีก อีก เดี๋ยว เดี๋ยวมีตังค์ค่อยไปเก็บ หนูปิดประตูยัง
ยังจะปิดแล้ว
ไปปิดประตู
ปิดแล้วยังไม่ปิดปิดผม
ปิดหรือยัง ปิดประตูปิดประตูเลยลูก
ปิดผมก่อน
วันนี้เรามีอาหารนะคะ
ทำไมมันปิดผมไม่ได้อ่ะ
ค้าง ปิดพี่ปิด
ทำยังไง
ปิดแล้วปิดแล้ว
ถ้าไม่ปิดประตูนะคะ ยาม เอ่อ คนที่เฝ้า ผู้คุมนะคะ ผู้คุมเขาเรียกผู้คุม ผู้คุมจะทำการมาฆ่าเรา
คานไป
เพราะพี่เคยโดนมาแล้ว
คานไปคานไป คาน
นี่ เก็บได้เยอะๆเลย เดี๋ยวจะขุดไปเยอะๆเลยนะคะ
ไอ้น้องอะไร ระเบิดเหรอไม่มีตังค์
เดี๋ยวตัดไป ให้มันลึกกว่านี้ก่อนนะน้องๆ พี่จะทำไปเรื่อยๆนะคะ
อะไร ใครปิดปิดประตูยัง
สวัสดีค่ะน้องๆ ความคืบหน้าของพี่ก็ประมาณนี้เลยนะคะ
ว้าว
เอ้า ทำไมเจสันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย ทำไมพวกเธอไปลงไวจังอ่ะ อ๋อ แม่แม่
ผมกดค้าง
โอเค เดี๋ยวพี่จะไปซื้อไดนาโม ไดนาไมต์
ไม่ใช่ไดนาโม
มาถล่ม
ไม่ใช่ไดนาไม มันคือไดนาโม
ไดนาโม ไดนาไมต์นี่ค่ะน้อง
ไดนาไมไม่ใช่ไดนาโม
ๆ นี่นะคะน้อง ขุดขุดไปเลยค่ะ
ไปแล้วยามเออ
น้องเจสันชอบ
มุดไปขาย
มุดมุดท่อ
ตอนที่มันเขียนว่าระวังยาม
ไปค่ะลงไปเรื่อยๆ
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงระวังยามนะครับ ซึ่งเป็นเป็นเป็นช่วงที่ผม่ว่ามันแปลกมากเลย
นี ขุดไว้เลยนะคะน้องๆกระเป๋าเต็มก็ขุดไว้ก่อน นี
ได้พั่วใหม่แล้วนี่หว่า
่ นี่นี่
อืม
ผมยัง
นี่
คือ
ผมยังทะเลาะอยู่
อัปเดตนะคะ
ฮะอะไร
ปากบ่อเลยเนี่ยผู้คนลงไปข้างล่างเนี่ย
กินอาหารค่ะ
ผมมีนะครับที่ฉาบปูนครับไว้ขุดขุดขุด เอิ่มทุกคนครับตอนนี้คือ ผมตายนะครับเด็กชายเจสันตายนะครับ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งครับ เดี๋ยวเราก็จะ stop ก่อนนะครับ
ตูมนี่ค่ะน้องๆ พี่ได้ระเบิดมา เออเจ็ดลูกนะคะ ตอนนี้พี่ใช้ ใช้ไปเหลือสี่ลูกค่ะ นะคะ พี่จะโยนอีกรอบนะคะน้อง อุ้ยอุ้ยเจอหลุม เฮ้ย เจอหลุมเจสันแน่เลย หลุมเจสันโคตรลึก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราขอทุบทุบก่อน อุ้ยได้ของดีมาก เอาระเบิด อุ้ยได้ตังค์ด้วย ตอนนี้กระเป๋าเต็มแล้วนะคะน้องๆ เดี๋ยวเราจะเอาระเบิดวางไปอีกนะคะ น้องเจสันได้พลีชีพไปแล้ว โอ้ยหลุมเจสันโคตรลึก
อันนี้เชฟเจสันเองนะคะ เชฟเจสันเข้ามาในบ้าน
พี่ซันเดย์ไปขายของแล้วเหรอ
ใช่ผม
ฉันนั่นเองแม่
โอ้ย แต่แม่วิ่งหนีตอน อุ้ย อุ้ยทำไมลึกมากเลยของใครเนี่ย
ผมนอนแอ่งแม่งอยู่นี่ครับ
เคยไม่ใช่ว่าแม่ไปถามหาของผมอะ
อ๋อ แม่น่าจะไปเข้าห้องน้ำนานมากใช่ไหมคะ
หนึ่งล้านปีครับ
น้องๆ น้องๆ กลับมาน้องๆ ขุดได้ลึกมาก
ถึงสี่ทุ่มแล้วครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขายของก่อน
มาชุบฉันก่อน
ชุบไม่ได้
เออเราไม่ซีเรียสเรื่องอาหารกลางวันนะคะ เพราะว่าเราซื้อไว้แล้ว เดี๋ยว อุ๊ย
แม่ก็ต้องมากินสิอาหารฟรีกินแบบทุกได้ทุกวันอ่ะแม่แม่แม่จะยัง
ไม่มีโอ๊ย ผิดหลุม ผิดหลุม เออ เดี๋ยวไปที่หลุม เดี๋ยวไปที่หลุมพี่นะคะน้องๆ โอ๊ยได้เวลาเอา
ตอนนี้ผมใส่ชุดเชฟนะครับทุกคนทุกคนอยากเห็นใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวจะไป โอ๊ย หล่นไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย
ก็ไปขายของค่ะ
เฮ้ย พี่ซันเดย์อยู่ลึกมาก
นะคะ
อ๋อที่พี่
เราจับศพกันไม่ได้นี่หว่า
เขาแม่ไปเข้าห้องน้ำเนาะ อุ้ย แต่แล้วแต่แล้วจะล่วงล่วงล่วง
ผมก็นอนแอ่งแม่งอยู่ตรงนั้น
โอ้โห ล่วงไปถึงไหนเนี่ย โอ้โห คือน้องๆขุดลึกมากนะคะ เพราะว่าพี่เพิ่งไปเข้าห้องน้ำมา อือหือ เฮ้ย อยู่ไหนวันนี้โอ้ไปอีกครับ
ผมมีกระโปรงครับ
โอ้ย ลึกมาก เฮ้ย มันจะผ่านไอ้นี่นั่นเหรอเนี่ย
แม่อยู่ไหนเนี่ย
แม่อยู่ที่หลุมน้องเจสันอะ คือแบบของเยอะมาก
แม่ขุดหลุมของผมได้เลยเพราะผมตายอยู่
ยังไม่เอาระเบิดนะคะ โยนลงไปค่ะ
โยนให้หมดไปเลยทีนี้
ตุ้ม พี่ซันเดย์
ผม
อ๋อ
ถ้าเกิดแม่ผ่านไปแล้วเนี่ย เราก็ผ่านไปด้วยกันเลยนะ
อืม
แล้ววิ่งนะ
ผมผมก็เหมือนกันนะผมก็จะเป็น
ต
ผมก็จะไปีได้นะ
จะถึงทองแล้วเนาะ จะถึงเหมืองทองแล้ว
อ่ะแม่ถึงไหนแล้ววะตอนเนี้ย
ใช่เหมือนเรา
นี่ไงมันจะถุงขีดทองแล้วเนี่ย
ไหน
อืม
เฮ้ยทำไมแม่ฮะ
นี่ก็มาขุดต่อจากหลุมที่เจสันทำไง
มีไดนาไมต์ไง
ไม่แม่มาขุดหลุมที่เจสันไง
โอ้มันลึกมากเลย
มีอีกไหม
โอ้มันเหยียบซ้ำด้วยตำรวจ
พี่เจสัน
ฮะ
ไปอีกไหมอะ
ไปไหน
ลงข้างล่างอีกไหม
ก็ลงไปอีกทีนี้เราก็จะเจอกับสิ่งที่เรียกว่า
ระวังยาม มันมืดแล้วเหรอลูก
ใช่
โอเค เดี๋ยวแม่จะไปขาย พี่ซันเดย์เตรียมตัววิ่ง
แม่ไปนานมากอะหนึ่งชั่วโมงแล้วนี่เตะ สี่ทุ่มแล้วน่ะ
อุ้ยเจอชูชู โอ้ยเธอพูดเวอร์เกินเนาะ
เข้าสี่ทุ่ม
เฮ้ยเธอ
เมียเข้าสามทุ่มนะ
เอ้ยอะไรนี่เอ้ยถึงแล้ว
ได้เป็นแบบนี้แหละ
ใช่ไหมผ่านแล้วใช่ไหม
ใช่ลงไปเลย
เดี๋ยวขุดอีก เฮ้ยถึงบันไดแล้วพี่ซัน
ลงไป
พี่ซัน แล้วยังไงต่อวิ่งเหรอ
เอ้าผมเผลอกดไปแล้วพี่อู้อะไรเนี่ย
นี่นี่พี่ซันเดย์
เห็นแค่แม่อะทำไมไม่เห็นผมอ่ะ
พี่ซันเดย์มายัง
ยังมันอยู่ใน cutscene อ่ะ
ก็นี่แหละ cutscene เหมือนกัน วิ่งวิ่งพี่ซันเดย์วิ่ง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 
เอ้า
ซันเดย์วิ่งดีๆนะหลบดีๆนะแม่วิ่งไม่ค่อยดีตอนนั้นแม่วิ่งไม่ผ่าน
อยากเล่นใหม่นะเนี่ยอยากเล่นอีกเลยอ่ะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เอ้าผมโดนอ่ะ
ไปเรื่อยๆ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 รอบแรกแม่ตายนะ
มันเล่นยากจัง ผมออกตัวช้าจัดเลยอ่ะ เล่นอีกไหม
อีก
เจสันมืออาชีพนั่นน่ะไม่น่าเลย พี่ซันเดย์เห็นแม่ไหม
ผมตายแล้ว
พี่ซันเดย์เห็นแม่วิ่งไหมในในเครื่องพี่ซันเดย์
เห็น
แม่เห็นแม่ดูเจสันเล่นแม่ก็เลย
ผมมองน้อย เราอยู่อะไร
ผมจะได้ไปใช้คาร์ดแล้วนะ
ตอนที่แม่เล่นใช่ไหมแม่มองดูข้างหลังยามวิ่งตาม แล้วแล้วแม่ก็ตาย
ฮะมันบอกเวลาเวลาหนีศูนย์จุดศูนย์หนึ่งวิ
วิ่ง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 
จำนวนการหนี
ถ้าแม่ตาย
วิ่งอ้า ยเอ้าไปวิ่งตามตูดรปภเอ้ยไปวิ่งตามตูดยาม
แล้วแม่ติ๊กพูดดังอีก
น้องๆค่ะ นี
โอ่มีโล่ย
พี ไม่รอด
พูดอะไรอ่ะ
พี่วิ่งไม่เก่ง
เราจะสั่งแล้วก็แตกจากกันละ
เฮ้ยทางตามน้องๆ ลองไปเล่นดูนะคะน้องๆสนุกมากนี่คือ อะไรนะเวลาหนีจำนวนการหนีสูงสุดโอเค
ทำไมคนนี้มันมันหนีไปแค่ไม่ถึงหนึ่งวิอ่ะ
พี่ขอ พี่ขอเขาโกงเปล่า พี่ขอปิดคลิปนี้ก่อนนะคะน้องๆที่น่ารักทุกคนคนดู
บางคนก็
อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเราจะ